ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแถวนี้
ฮะ เยี่ยมเลย
แมงมุมอะไรวะแมงมุมพิษอย่าต่อยกู
หมี
ต่อยกูจะได้โถ่เอ้ย เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft ชีวิตรอดโลกใต้น้ำ part ที่4แล้วนะทุกคนวู้
อู้เดินทางมาได้2 part แล้ว
3 พี 3 3 พี 3
อ๋อโอเคโอเค <chuckles> โอเคโอเค
แล้ววันนี้เราจะมาเจาะเพดานข้างบนทำให้มันกลายเป็นโดมโอเค
อายังไม่เสร็จเหรอ
<laughs> ไม่
<laughs> ยังไม่เสร็จ
ทำให้มันเป็นโดม
<chuckles>
กระจกไงพี่ทำให้มันเหมือนเราอยู่ใต้น้ำจริงๆ
โอ้แต่ เรามีกระจกไม่พอนะพี่เราต้องไปขุดกระจกเพิ่มนะ
โอ้ขุดทรายปะพี่
ขุดทราย This all ทรายพี่ this all ทรายเกาะชิดเกาะพี่ชิดเกาะเฮ้ยชิดเกาะเยอะแยะเออ
กรอ โอเคได้แล้วพี่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวพี่ไปขุดทรายก่อนทั้งนั้นน่ะ
นี่แหละ โอเคโอเคโอเค
เอาละครับเราจะไปขุดทรายกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขุดทรายไปทำกระจกเยอะๆใครก็หยุดฉันหายใจใต้น้ำไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยไม่เลย
เดี๋ยวผมลงไปขุดด้วยเดี๋ยวผมลงไปขุดด้วยมาเดี๋ยวผมช่วยทำ part นี้มันเรียบร้อย
ขอพลั่วอันดับแรกเราก็ต้องหาที่ที่เราจะอยู่นะครับอย่างเช่นบ้านอะไรเงี้ยบ้านใต้น้ำเราจะไม่ทำโดมออกมาข้างนอกแล้วพี่เพราะว่าเราพอแล้วเราเอื้อมละอากับโดมแล้วเราจะทำเป็นหลุมแล้วก็มีกระจกข้างใน
ใช่ใช่ แค่คิดก็ประหลาดใจแล้วพี่
พี่คิดว่าฟิสิกส์เกมนี้มันสมจริงไหมทรายมันลอยขึ้นมาข้างบนได้ทรายมันต้องเบาขนาดไหน
มันไม่หนักเลยเหรอไม่คิดจะหนักให้เลยเหรอ
ไม่หนัก ไม่หนักเลยพี่ทำพลั่วมาด้วย
พี่เดี๋ยวผมทำ พลั่วพี่ต้องการพลั่วใช่ไหม
ใช่พี่ต้องการพลั่วเยอะๆเลย
ยอดเยี่ยมมา เอาพลั่วไปให้เฮ้ยพี่กระเป๋าผมหายอ๋อลืมอ๋อลืมไปว่าไม่ได้ลงหมดกระเป๋าลืมเมื่อกี้ลืม
หรอ เล่น Minecraft เยอะไปแล้วหลอน
เอากี่อันดีพลั่วน่ะผมคิดว่าเราต้องใช้เยอะอยู่นะเอาไปสัก4อันเลยแล้วกันนะเอา5อันเลยแล้วกันเผื่อโอเคพี่มันขึ้นมาแล้วพี่ตรงไหน
3 แล้วมันก็เข้าไปทุกที่นี่ พี่อยู่ตรงสาหร่ายลอยขึ้นมาเฮ้ยเห็นไหมพี่อยู่ใต้น้ำลองดูดีๆ
เอาเมา นี่พลั่ว
เฮ้ยโยนลงน้ำได้เลยเฮ้ยเกินไปเปล่า
เดี๋ยว <chuckles> ไหนบอกว่าฟิสิกส์เกมนี้มัน <chuckles> แมม
มันเป็นทะเลนะพี่ทำไมทรายมันน้อยอย่างวะโอ้ยพี่ค่ำแล้วปะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นละปะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปเผาดีกว่าแล้วเราก็ลงเหมืองไงพี่ปะ
ข้ามได้เหรอ แล้วมีเหมืองด้วยเหรอ
นี่เราก็ขุดเหมืองข้างล่างเอาไงตอนนั้นพี่ไปขุด
อ๋อผมจำทางได้มันมีเหมืองอยู่ใต้บ้านนี่หว่า อ๋อไม่ใช่ถ้ำใต้น้ำเลวีนใต้น้ำเออ
ไหนพาพี่สำรวจหน่อยนี้
มามันจะพาไปเอาเพชรพี่เพชรอีกสักก้อนจะเป็นอะไรไป
พระดีกี
เพชรจีคี <chuckles>
พระดีกรีมีเหล็กอยู่บนบ้านเราด้วยเหรอเยี่ยมไปเลย
นี่ ฮะเดี๋ยวนะ <chuckles> เราอยู่ที่นี่มาตั้ง2 part แล้วนะพี่เราเพิ่งรู้เนี่ยนะ
ต้องเจอเหล็กโอ้โหเหล็กเยอะมากพี่โอ้ย
บ้า <laughs> เหล็ก
อย่าพึ่งเราต้องทำกระจกก่อนโอเคทุกคนเราจะ เผาทรายไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปเหมืองไปเอาเพชรที่พี่บอกไง
เดี๋ยวผมอุดตรงนี้ก่อน
เอาเฮ้ยเอาโอ้ไม่ไอ้เขียวอะไรวะเนี่ยมันทะลุตรงนี้เลยนะเนี่ยเฮ้ย
แค่ตู้มเดียวเท่านั้นพี่ให้โอกาสเขาแค่ตู้มเดียวเท่านั้น
ดีจัง โอ้มีบ่อลาวาด้วยแจ่ม
พี่เราต้องการประตูพี่ประตูอยู่ไหนหมดไม่รู้
part ที่แล้วพี่มาขุดหาเพชรไงพี่ก็เลยเจอเพชรไป2ก้อน3 นี่แหละ
ตรงนี้มีเหมืองเหรอมีเหมืองใช่ไหมนี่เหมืองที่ผม พี่ลงไปแล้วพี่ขึ้นมาได้ไหมเนี่ยอ๋อมีบันไดอยู่
ไม่อย่าลงทางบันไดลงทางน้ำดีกว่าเร็วกว่า
อ้าวมีน้ำด้วยเหรออ๋อนี่เหรอทำไว้ดีนี่
โอ้ยน้ำอะไรวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยพี่
อ่ะพี่ มาตามผมมาผมจะพาไปหาเหมืองที่ผมว่าพี่มันต้องใช้ทักษะการดำน้ำอย่างลึกซึ้งเลยพี่ไปใช่ขึ้นมาบนบ้านก่อนจะพาไปพี่ผมยังจำทางได้อยู่
โอเค ต้องออกไปจากบ้านเหรอ
ไม่ได้ออกจากบ้านมันอยู่ในบ้านนี่แหละในถ้ำของเราเนี่ยเพียงมันเป็นทางลับพี่
ไหนอ่ะฮะ
มานี่ตามมาใช่บ้านเราเป็นบ้านที่มันไปทางไหนนะน่าจะมาทางนี้น่าจะมาทางนี้
โอ้ยมาทางไหนเนี่ย
อ๋อนี่เจอแล้วนี่ผมจำแท่งหินนี่ได้นี่มาทางนี้ นี่ไงแท่งหินของผมนี่ไงนี่เห็นไหมผมวางไว้แล้วมาทางนี้
พี่มีประตู
ขึ้นมาทางนี้ มีประตูเห็นประตูไหมโอเคไปต่อ
เข้าสองคนไม่ได้เอ้าเฮ้ยเอามืดเอ้า
โอเคนะแล้วก็ดำลงมาตามผมนี่ดำลงมาตรงนี้เฮ้ยนี่เลยพี่ของดีดำลงมาจากนั้นก็บึ๊บแล้วก็ปึ้มนี่ไงทะลุขึ้นมาด้านบน
นี่เหรอ โหอย่างใหญ่เลย
โอ้ลิมฟิชแมนโอ้ลิชิตมาเตอร์ฟักเกอร์
เอาสมพงษ์สวัสดี
พี่เห็นนั่นไหมพี่อะไรเลี่ยมๆอยู่ด้านล่างนะพี่
เพชรเหรอ
นั่นแหละ
ว้าวลาวาดิวะ ทำไมไม่บอกว่ามีลาวา
<chuckles> ไปพี่ไป
เอามาจากตรงนี้ใช่ไหม
ลงด้านล่างหน่อยไป
เป็นไงเป็นไงโคตรเท่โคตรเท่เป็นไง
โอเคพี่ผมโดดลงมาด้านล่างมีทองด้วยนะอ๋อพี่อยู่ตรงนี้เหรอ
เอาเลย พี่กำลังเอาถ่าน
พี่ผมมีดวงตาเอนเดอร์พูพี่มีเอนเดอร์พูพี่ผมจะลงไปด้านล่างนะผมจะลงไปเสี่ยงดูพี่โอเคพี่1
สวัสดีครับ
2 creeper ปั๊บนี่เฮ้ยจ้า
เอ้ย
นั่นแหละ
เกือบไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยมีเพชรตั้ง4ก้อนเลยเหรอ5ก้อนโอ้ 4 ก้อน4ก้อนโอ้ว้าวเฮ้ย 5ก้อนโอ้โห
โอ้ ยอดไปเลยพี่ ไม่โอ้ห้า โอ้ถ้ามีโอ้หกก้อนเลยเหรออ้าว
รวย โอ้โหยอดเยี่ยมแต่ทำก็เพชรมันน่าจะมีทางไปอยู่มีทางไปอีกไหมเอ้าหมดแล้วเหรอ
ยอดเยี่ยมเลย หมดแล้วมีแค่นี้แต่ว่าทางนู้นมันมีอยู่นะ
จบแล้วเหรอ อ๋อมีแค่นี้เหรอเอาหมดแล้วพี่หมดแล้วไปเราไปทางนี้ดีกว่า
เฮ้ยมันมีถ้ำตรงนี้อีกพี่ โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว
อ๋อพี่ตรงนู้นใช่ไหมนี่ไงเหล็กในน้ำก็มีนี่ทำไมเหล็กมาอยู่ตรงนี้ได้
อยู่ตรงน้ำเนี่ย เนี่ยทางนี้มันมีไปต่ออยู่พี่สวัสดีครับ
เราจะเสี่ยงนะ
ว้าวกูมาโดนอะไรเนี่ย โอ้ย skeleton ยิงใต้น้ำธนูไม่มีผลในใต้น้ำหรอกนะ
อะไร เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อ๋อโอเคกลับได้ละ ว้าวอะไรเนี่ย
พี่
ไม่ของทั้งหมดเบื่อ
<laughs>
เพชรทั้งหมดว้าย
ขุดอะไรพี่ อะไรเนี่ย <laughs> ขุดอะไร
ยายอุดทำไมพี่หายใจไม่ออก
เดี๋ยวต้องไปดูซากก่อนว่ามันเหลือซากอะไรให้ฉันบ้างผมเชื่อว่ามันน่าจะต้องเหลือสักอันพี่นี่ไงอย่างน้อยก็ต้องเหลือโล่ง
มันน่าจะกระเด้งออก
มันกระเด้งออกหมดเลยพี่ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
โอ้โฮของหายหมดเลยเศร้าจังอย่างน้อยเราก็ยังมีแร่ย้อมใจอยู่อย่างน้อยเราก็สามารถมีแร่ย้อมใจพี่กระจกอยู่ในไอ้นี่นะนี่มี2แพ็คแล้วผมพยายามที่จะลงไปเก็บของด้านล่างเผื่อมันจะยังมีเศษซากอารยธรรม
ตรวจออก มา
<chuckles> ข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงใหญ่มาก
เฮ้ย creeper มึงอะไรเนี่ยกูต้องหายใจนี่หว่าอุ้ยเกือบไปแล้วเอาเรือพังสองลำเลยเฮ้ย
ๆได้เลยที่จะทำอย่างนั้น
นี่ไงพี่ข้างบนเราก็จะเป็นน้ำน้ำเกินน้ำเยอะเกินน้ำเยอะเกิน
ยอดเยี่ยมเลยพี่ โอ้
น้ำเกินไปน้ำเกินไป
โอเคผมเอาท็อตแค่20แท่งพอมันจำเป็นแต่แค่นี้จริงๆโอเคพี่ผมจะกลับไปเสี่ยงดวงแล้วนะจะเก็บทุกอย่างไว้ที่นี่เอ๊ะว่าแต่ทางไปคือทางไหนนะ
นี่ไงเฮ้ยกูต้องหายใจ
โอ้มันไหม้หมดเลยอะ
ไม่หมดเลย
ไม่เหลือสักอย่างเลย
เหรอ
ไม่ใช่พี่มันหายไปแล้วพี่ความหวังของผมมันได้หายไปแล้วมุง มันจบแล้วครับมุงมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ตัวผมแตกเลยมุง
ใจผมสลายฮะมุง หัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสียงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย
ตอนนี้ผมกำลังยุ่งอยู่กับการทำไอ้นี่อยู่พี่
พี่ก็ยุ่งกับการเคลียร์น้ำอยู่ในตอนนี้
โอเคนี่ไงตั้งประตูเสร็จแล้วไหนดูซิ
<coughs> ตอนนี้เราขอตกแต่งที่อยู่ของเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวน้องๆจะหาว่า
โอเค
ไอพี่เหมือนซีรีส์ทะเลเลยพี่แค่มีเพื่อนมาด้วย
<laughs> มันก็ถูก <laughs>
ไอพี่ครับน่าเบื่อจังเลยพี่ขุดๆแล้วก็ อะไรเนี่ยกูกำลังบ่นน้องๆอยู่ บ่นกับน้องๆ
อะไรโอ้โฮพี่ผมเจอถ้ำเหล็กขนาดยักษ์พี่ถ้าผมเจอถ้ำเหล็กขนาดยักษ์ต้องอาจจะอยู่ที่นี่สักหนึ่ง part พี่ <laughs> เพื่อตามล่าของกลับมา
โอ้ my gosh ว้าวนี่มันทานแล้วเนี่ยขอหน่อยละกัน
ตอนนี้ผมได้เหล็กมาเยอะมากเลยพี่ <coughs> โอ้ย
drop เลย drop เลยโซเจอร์รอเลย
โอ้มี redstone ด้านล่างด้วยฉันไม่ต้องการหรอกนะ redstone ของมันกากเกินไปนะเพื่อนเฮ้ยกรง spawn โอ้ลินตูช
ใช่ไหมกู spawn เหรอ
พี่ผมเจอกรง spawn
แมงมุมเหรอ
ไม่ skeleton พี่กรง spawn skeleton เราเอาไว้สำหรับspawn พวกโอลินตูช
ธนู
ผจญภัยดีกว่าเรือล่ะเรือได้ยัง
เรือได้แล้วนี่เที่ยงพอดี
ผมจะวางเตียงเฮ้ยเอ้าเฮ้ยนั่นมันเรือนี่
ในโอ้เรือโอ้มีโอ้โหเยอะ
พี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ไม่เราใช้เรือเป็นที่บอกดีกว่าพี่
ขอแค่อย่ามีตัวห่าอะไรไม่รู้ไปทำเรือผมเคลื่อนที่แค่นั้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยมีประตูไหม
มันก็มีนะประตูน่ะ
ว้าวโอเค ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแถวเนี้ยโอ้มีแต่มันฝรั่งพี่เราเคยเจอแล้วแต่มีกางเกงให้อยู่ก็ถือว่าแยมพี่มีเหมือง
ฮะ เฮ้ย อะไรกันเฮ้ยมัน
มีใยแมงว้าว
เฮ้ยๆๆๆมันลากหัวว่ะพี่
โอ้โอ้ไม่ creeper ไม่
โอ้โฮพี่
เฮ้ยโก spawn แมงมุมพี่ตรงเนี้ย
ยอดเยี่ยมไปเลย
แมงมุมอะไรวะแมงมุมพิษ อย่าต่อยกู
หนี
ต่อยกูจะได้โถ่เอ้ยเอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเราเจอเหมืองนะครับผมซึ่งมันจะมีผลไม้อะไรที่แบบสุดยอดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูจบมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ซีเกเอสเดย์ครับอย่าลืมไปร้อนนะครับเจอปืนนะครับผมเจอกันใหม่ part ที่5บ๊ายบายจุ๊บ
คุณๆนะ <chuckles>